นี่มานี่มาดูดารากันแล้ว
เฮ้ยย่าเรียกย่าเรียกไป
มามา
โอ้ นี่ดอกดาหลาสวยมากทำไมมันดกอย่างเงี้ยย่า เต็มกอเลยอะ อ่ะจริงๆนะเราก็ขุดขายไปเยอะแล้วเนาะย่าเนาะ <laughs> อันนี้นะคะดาหลาสวยได้เพราะฝีมือย่าเลยนะคะเนี่ยย่าแบบปลูกเก่งดูแลเก่งย่านี่ดาหลาสีอะไร
ใช่ เออ สีชมพู
ไหนไหนไหนดูซิว่าดอกใหญ่แค่ไหนนั่นเห็นไหมใหญ่เท่าฝ่ามือย่าเลยอะโอ้ยดูดูทุกคนว่ามันสวยมาก โหมันมีกี่สีย่าเราปลูกไว้กี่สี
สาม
สามสีสีอะไรบ้าง
สีขาวสีชมพูสีแดง
สีขาวชมพูแดงเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้สีชมพูเหลือสีขาวกับสีแดงจริงๆมันมีฮอลแลนด์อีกสีหนึ่งยังไม่ขึ้นเนาะดอกยังไม่ออกอุ้ยมาดูอันนี้ดิ ดอกใหญ่จริงๆย่ามันสวยมากๆดูดิเลี้ยงยากไหมย่าปลูกยากเปล่า
ไม่ยาก
เนาะแค่แบบเอาหน่อเนาะ
เอาหน่อมาปลูกแล้วมันก็ขึ้นพอขึ้นมาแล้วมันก็ออกดอก
อ่า ใช่ครบหนึ่งปีจะออกดอกตลอดทั้งปีนะคะใช้หน่อถ้าไม่แยกหน่อนะถ้าไม่ตัดแล้วเพื่อนๆมีกอใหญ่อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องตัดต้นทิ้งนะก็แยกไปทั้งกอได้เลยมันก็จะขึ้นเร็วอันนี้จะเป็นดอกนะคะ อันนี้จะเป็นดอกใหม่เนี่ยถ้ากอสีชมพูเห็นไหมเนี่ยออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบรูปแบบนี้เลยเป็นดอกเลยค่ะดอกสีชมพู ดอกสีชมพูนะคะ อ่าถ้าใครสนใจก็แอดไลน์นะ มาสอบถามกันได้นะคะมีจำหน่ายนะคะแอดไลน์จากเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก เจ็ด สี่ ห้าค่ะ นะคะ นี่นะสวยด้วยฝีมือย่านะคะขยันมากย่าปะเราไปดูสีสีขาวกันก่อนดีกว่าปะ
สีขาวกันค่ะ
โอเค
นี่นี่มาดูสีขาวเนี่ย เนี่ย
สีขาวสีขาวไหนไหนไหน
นี่เนี่ย เนี่ย
อุ้ยขาวก็สวยแต่ไอตรงนี้มันจะโดนแดดเยอะไปหน่อยเนาะมันเลยมองไม่ค่อยชัดแต่สวยมาก มีแบบกลีบเป็นสีเหลืองด้วยไส้ในเห็นไหมสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้แบบกลีบซ้อนนะคะสวยมากอันนี้เป็นต้นสีขาวนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูสีแดงกันต่อไปย่าป่ะไหนสีแดงย่า
นี่นี่สีแดงนี่
ไหนไหนดูดิดูดิ อู้ ดอกใหญ่มากเห็นไหมตรงเนี้ยเป็นแบบสีเหลืองล้อมรอบสวยเนาะ กลีบเล็กๆเป็นสีเหลืองนี่คือหน่อสีแดงนะคะดาหลาสีแดง ลำต้นแดงนะคะ สวยๆอันนี้เป็นฝักของเขา เอาไปเพาะเมล็ดได้ค่ะนี่กอใหญ่มากเลย โอ้ยสวยมากเลยย่าเห็นไหมลำต้นเป็นสีแดงนะคะ ดาหลาสีแดงดอกดก จริงๆอะไม่ต้องปลูกให้มันต้นใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะใส่กระถางได้นะจะจำกัดพื้นที่กับความโตเขาค่ะอันนี้เราลงปลูกไว้ในสวนมันก็จะกอใหญ่แล้วต้นจะสูงหน่อยนะคะเพราะว่าเราจะต้องทำให้หน่อเขาสมบูรณ์แข็งแรงเนาะพร้อมจำหน่ายต่อแต่ถ้าเราปลูกไว้ประดับที่บ้านนะคะจำกัดความโตได้นะคะสำหรับดาหลา
เห็นไหมเนี่ยมันสวยด้วยเนี่ย ไม่รู้ดาราอะไรมันก็สวยหมดเนี่ย เห็นไหมนี่น่ะ สวยสวยจังเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ดอก ไปทำน้ำดื่มกินก็ได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทำข้าวยำกินก็ได้อ่ะเนี่ย